นะครับวันนี้วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง คนมองไม่เห็นวาดรูปได้หรือไม่ แต่เดิมเราเคยมีความเชื่อว่าคนมองไม่เห็นวาดรูปเหมือนคนตาดีไม่ได้และจึงมีกระบวนการทั้งหลายที่พยายามฝึกให้คนตาบอดวาดรูปด้วยการสร้างกรอบขึ้นมา เช่นทำบล็อกไม้แล้วก็ให้วาดตาม ฉลุไม้แล้วไว้ให้วาดตามหรือทำเส้นเชือกเพื่อที่จะให้โยงเชือก ไป หรือมีคนบอกว่าให้ใช้ดินเหนียวปั้น ตอนนี้เวลาเราเอาวัสดุประเภทดินเหนียวหรือดินน้ำมันมาปั้นนั้นน่ะเราไม่เรียกว่าวาดรูป เราเรียกว่าปั้น เพราะฉะนั้นการปั้นกับการวาดรูปคนละเรื่อง เราอย่าเอามาปนกันเราไม่อาจจะเอาดินมาวาดรูปได้ แต่เราปั้นดินได้ หลักเกณฑ์พื้นฐานที่สุดก็คือว่า เรายังเชื่ออยู่หรือเปล่าว่าคนตาบอดวาดรูปไม่ได้ ครูเลิกเชื่อไปตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้ว เมื่อพลอยได้แสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วคนตาบอดวาดรูปได้และวาดดีด้วย มีผลงานมาแสดงให้ดูนะครับสำหรับคนที่มองเห็นจะให้ดูว่า นี่คือผลงานของคนตาบอด เชื่อว่ารูปแบบนี้คนตาดีบางคนวาดไม่ได้ ไปไกลกว่านั้น นี่คือผลงานของคนตาบอดวาดรูปคนสองคนขี่จักรยานซ้อนท้าย ครูเชื่อว่า คนมองเห็นจำนวนมาก วาดไม่ได้ นำไปให้คนทั้งหลายดู นี่คือผลงานอีกชิ้นหนึ่งของคนตาบอด นี่คือความพยายามที่จะวาดพญานาคแต่ยังไม่เป็นพญานาค แต่ว่ายังอยู่ในความพยายาม นี่คือคนตาบอดวาดรูปคนเตะฟุตบอล มีลูกฟุตบอลและมีประตู และมีผู้ชมอยู่ข้างสนาม นี่เป็นลูกฟุตบอลลูกแรกที่มันบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวนิดหน่อยเพราะว่ายังหาอุปกรณ์ประกอบไม่เจอ มีคนหลายคนพูดว่า คนตาบอดเขียนหนังสือไม่ได้ หมายความว่าคนตาบอดแต่กำเนิดเขียนกอไก่ขอไข่ไม่ได้แต่เราพยายามทำให้เห็นว่าทำได้ เราไม่เชื่อว่าคนตาบอดจะวาดรูปคนจูงหมาได้หรือหมาจูงคนได้ แต่ด้วยความพยายามเราทำให้เห็นแล้วว่าทำได้ และดีกว่าคนตาดีอย่างครู นี่คือรูปแรก รูปแรกที่คนตาบอดสร้าง ตัวคนขึ้นในจินตนาการคืออวัยวะแยกเป็นส่วนๆแล้วเอามาประกอบกัน เหมือนเหมือนหุ่นยนต์ จนกระทั่งนานเข้าทำความเข้าใจว่าอวัยวะของคนไม่เหมือนอวัยวะหุ่นยนต์มันไม่แยกออกจากกัน นี่คือคนในยุคแรก คือยุคดึกดำบรรพ์ เอาละครับ เราจะต้องอายด้วยรูปนี้ รูปนี้คนตาดีในห้องนี้ทุกคนวาดไม่ได้แน่ นี่คือรูปนั่งอ่านหนังสือ และนี่คือรูปเล่นเปียโน มองจากมุมสูงด้วยนะครับ ไม่ใช่มองจากมุมต่ำอย่างง่ายๆ และคนตาบอดออกจากบ้านไปไกลนะครับนี่คือสนามหญ้า เราเริ่มสร้างป่าของเรา แล้วสร้างสัตว์ในป่า เราเริ่มแยกให้เห็นว่าหน้าของหมากับหน้าของคนต่างกัน คนเดียวครับแล้วเรากำลังจะทำให้เพิ่มมากขึ้น คนตาบอดเขียนตัวหนังสือได้ เชื่อเถอะ รูปสัตว์ต่างๆที่ที่เราควรจะศึกษา นี่คือนี่คือฝูงนก และนี่คือนกตัวแรกที่มันแหกกรงได้ นี่คือนกตัวต่อๆมา นี่คือนกทั้งฝูง ตอนนี้ตอนที่วาดรูปนกอยู่ดีๆทำไมช้างมันโผล่มาได้ก็ไม่รู้ และนกก็ไปอยู่ในท้องช้างช้างมันคงกินนก เดี๋ยวพลอยจะมาอธิบาย นี่คือรูปบ้านนะครับ รูปบ้านของของช่างวาดรูป นี่คือรูปเพื่อนซึ่งเคยช่วยเหลือ ขอขอให้ทุกคนได้ดู นี่คือรูปต้นไม้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือตึก รูปนี้เป็นตึกที่บ้านของพลอยเอง เอ้ยพลอยอยู่ พลอย เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วเรียกมาจะให้เขาอธิบาย รูปรูปทุกรูปผู้ดวงตาพิการก็จะดูได้นะครับเพราะว่า เราได้ใช้ทฤษฎีอย่างหนึ่งว่ารูปหนึ่งรูปจะมองเห็นได้ทั้งคนมองเห็นและคนมองไม่เห็น คือพยายามวาดให้มีดุลนูนขึ้น เพื่อที่จะลูบคลำได้ ไม่เห็น อะไร เออ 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 แล้วงั้นเราก็เอาไปเราก็เอาไปคนละเล่มคนละเล่มเอาไปเยอะๆหน่อย ลอง คนที่มองไม่เห็นลองลองดูรูปนะครับลองพิจารณารูปว่าเราเห็นได้อย่างไรรูปเหล่านั้น ระวังระวังเปื้อนน้ำนะครับ ได้ได้ วสันต์เชิญครับวสันต์ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเราจะแจกเครื่องมืออุปกรณ์ในการเริ่มสอนเรียนวาดรูปนะครับ ขอให้เราสลัดความเชื่อเก่าไปว่า คนตาบอดวาดรูปไม่ได้เลิกคิดเลยเลิกเลิกคิดอย่าคิด อย่าเชื่อ ขอให้เริ่มความเชื่อใหม่คนตาบอดวาดรูปได้เหมือนคนตาดีโดยใช้ดินสอและกระดาษแผ่นเดียว วาดรูปของคนที่มองไม่เห็นเนี่ยเราเริ่มกันตรงไหน คืออย่างนี้นะครับ สิ่งแรกก็คือ เรามีวัสดุ สิ่งแรกที่เราจะกำหนดก็คือว่าเราต้องการวาดรูปกระดาษแนวนอนหรือแนวตั้ง ขอให้เรากำหนดพื้นที่ของกระดาษก่อนว่าเรารู้ว่ากระดาษมันอยู่ตรงไหนบ้าง และเราจะเว้นขอบของกระดาษไว้ใน บริเวณเท่าไหร่ขอให้รูปไปดูนะครับ และหลังจากนั้นจึงตัดสินใจว่ารูปที่เราจะวาดน่ะเราจะวาดตั้งหรือนอน สิ่งสิ่งแรกก็คือทิศทางของกระดาษนะครับทิศทางของกระดาษจะตั้งหรือนอนให้คิดเอาว่าจะวาดตั้งหรือนอน เมื่อเราเริ่มรู้จักกระดาษแล้ว ขอให้เริ่มรู้จักดินสอ ดินสอที่ท่านมีอยู่แหลมเกินไปหรือเปล่า ถ้าแหลมเกินไปพยายามเหลาให้ทู่ เพราะว่าถ้าแหลมมันจะกินกระดาษ แล้วรูปจะเสีย ถ้าทู่เกินไปก็ไม่ดีตรงที่ว่ามันจะไม่มีดุลไม่มีนูน นะครับขอให้อยู่ในปริมาณพอดีพอดี คือมนมนนิดหน่อย เวลาเวลาเราให้คนมองไม่เห็นเริ่มวาดรูปรูปแรก เราบอกว่า เราบอกว่า เวลาเราให้คนมองไม่เห็นวาดรูปรูปแรกเราบอกว่า ขอให้คุณวาดรูปที่คุณคิดออกมากที่สุดและชัดเจนที่สุด แล้วเดี๋ยวพลอยจะอธิบายว่า พลอยเคยทำแบบฝึกหัดวิชาวาดรูปนี้เนี่ยในช่วงระยะเวลาสามสัปดาห์ที่ผ่านมายังไงนะครับอ้าวเชิญพลอย
ตอนนี้ทุกคนมีกระดาษแล้วก็มีแผ่นโฟมรองอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีดินสอ ทีนี้ก็อยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้อง
พูด พูดถึง
ทำไมเราถึงต้องเรียน การวาดวาดรูปใช่ไหมคะ คิดว่าคือสำหรับการทำหนังสือเนี่ย มัน มันไม่ได้มีแค่ตัวหนังสืออย่างเดียว คือคือรูปเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้จัก วาดรูปเนี่ยมันจะออกมาลักษณะไหน มันมันมันก็น่าจะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องของหนังสือได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการการวาดรูป ถ้าเกิดสมมุติว่า เราอยากจะวาดรูปรูปหนึ่งเนี่ย เราเริ่มต้นวาดรูปอยากให้ลองวาดจาก ที่มันใกล้ๆตัวเราก่อน ลองอยากให้แต่ละคนลองนึกว่าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่า เรา เห็นภาพมันชัดมากที่สุดเลย นึกออกว่ามันมีเส้นมี รูปทรงเป็นยังไงบ้าง เราเราอยากจะ ใช้เวลาสักห้านาที ลองนึกภาพอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราเห็นภาพมันชัดมากที่สุดเลยจริงๆในหัวเรา อย่าง พอขอยกตัวอย่าง นาฬิกา ตอนแรกที่เรานึกถึงนาฬิกา เราอาจจะคิดว่ามันมีเส้นสองเส้นที่เป็น สายข้อมือเส้นซ้ายกับเส้นขวา แล้วก็มีหน้าปัดอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ เรานึกภาพแค่นี้ แต่ว่าจริงๆเนี่ยลอง นึกให้มันชัดเข้าไปอีกว่าในเส้นของนาฬิกา ข้างหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีรูไว้สำหรับ ล็อกตัวนาฬิกาใช่ไหมคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งจะต้องมีตะขอ เพื่อที่จะไปเกี่ยว กับรูอีกฝั่งหนึ่งลองลองนึกภาพอย่างอย่างนี้อะค่ะให้ให้ชัดมากที่สุดอาจจะไม่ต้องเป็นนาฬิกาตามพลอยก็ได้เป็น อะไรก็ได้ที่เราคิดว่าเรารู้จักมันดีที่สุด ห้านาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะวาดลองวาดสิ่งนั้นกันไม่ต้องไม่ต้องเอาที่ซับซ้อนมากอาจจะเป็นขวดน้ำหรือว่า จานที่เรากินกันเมื่อสักครู่นี้ หรือช้อนแล้วแต่ลองลองนึกในจินตนาการดูค่ะห้านาที
พยายาม พี่เลี้ยงอย่ารบกวนนะครับ ขอให้ใช้สมาธิ กันไป รายชื่อ ลวิพลครับลวิพลคิดรูปอะไรครับ วาดอะไรนะครับ อะไรนะ พี่กีตาร์มันง่ายไปป่ะ มันง่ายไปให้มันซับซ้อนมากกว่านั้นน่ะ อ่าซับซ้อนมากกว่านั้นอ่า ชื่ออะไร อภิชาติอภิชาติรูปอะไรครับ
ตอนนี้ผมกำลังใช้จินตนาการอยู่บอกไม่ได้ครับ
อะไรนะ ใครใครเป็นคนเดินไมโครโฟนนี่หน่อยสิ อภิชาติรูปอะไรครับ
ก็ผมบอกแล้วว่าตอนนี้ผมกำลังจินตนาการอยู่ครับเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังดีกว่า
ยังยังจินตนาการอยู่ครับต่อต่อมีใครอยู่ตรงถัดไปถัดไป ชื่อชื่ออะไรนะ
แก้วน้ำค่ะ
อ่า อ่าคิดคิดรูปอะไรอยู่ครับ
แก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำค่ะ
แก้วน้ำโอเค ถัดมาครับ เนตรภา คิดรูปอะไรอยู่ครับ
ลูกเทนนิสค่ะ
ลูกอะไรนะ ลูกเทนนิสครับ วสันต์ครับวสันต์คิดรูปอะไร
วาดวาดสัตว์เลี้ยงครับวาดกระต่ายครับ
กระต่าย ดีครับขอบคุณมากเก่งมาก วสันต์จะวาดกระต่ายนะครับ ครับคุณชูพงศ์ครับ จะวาดรูปอะไรครับ
ที่คิดไว้ปัจจุบันนี้คือจานข้าวครับ
จานข้าวนะครับขอบคุณครับ บัณฑิตครับ บัณฑิตจะวาดอะไรบัณฑิต วาดเท้า กำลังวาดอะไรนะ ให้ทายอยู่ว่าวาดอะไร วาดรูปอะไรครับ
ก็วาด วาดวาดคนวาดหุ่นยนต์
วาดอะไรนะครับ หุ่นยนต์นะครับต่อไปเริ่มลงมือวาดนะครับ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยหมายถึงว่าทุกคนก็มีภาพของสิ่ง
ฟังนะครับเรากำลังจะอธิบาย วิธีวาดรูปของคนมองไม่เห็น ซึ่ง วิธีการเหล่านี้เราได้ทดลองมาแล้วและได้ผลดี วิธีการที่ได้ทดลองแล้วนี้อาจจะเรียกว่าทฤษฎีการวาดรูปของคนตาบอดก็ได้นะครับ
โอเคตอนนี้ทุกคนมีภาพอยู่ในหัวใช่ไหมคะ อย่างเมื่อกี้มีได้ยินว่าลูกเทนนิส ลูกเทนนิสเนี่ยเรามองดูตอนแรกๆเนี่ยอาจจะดูง่ายๆกลมๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราถ้าเราจับเทนนิสจริงๆเนี่ยมันจะมี มันจะมีเส้นของมันอยู่ข้างในใช่ไหมคะ เส้นเส้นเส้นของแผ่นยางอะ ถ้าเราจะวาดจริงๆเนี่ยเราต้องนึกภาพของสิ่งเหล่านี้ให้ชัดว่าองค์ประกอบข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้มีจานข้าวมันก็ต้องมีเส้นขอบของขอบข้างนอกกับขอบข้างในใช่ไหมคะ แล้วจานข้าวเนี่ยบางทีก็มีเส้น เส้นเฉียงๆตรงขอบจานนี้หลายๆแบบ ลองลองนึกภาพดูว่าเราจะวาดยังไง เมื่อกี้หุ่นยนต์ใช่ไหมคะ หุ่นยนต์เนี่ยมัน เราต้องหุ่นยนต์นี่อาจจะยากนิดนึง เพราะมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง เราต้องนึกว่าโอเคมันมีเท้า แล้วมันมีเสื้อผ้าหรือเปล่า ตอนแรกเราอาจจะ นึกว่าขาแขนก่อนอาจจะยังไม่ต้องนึกนึกของ ส่วนที่มันสวมใส่ ซึ่งมันอาจจะเป็นภาพซ้อนเข้าไปอีกทีนึง ทีนี้พอเราคิดภาพชัดแล้วเนี่ย เราคิดว่าเราชัดแล้วว่า องค์ประกอบมันมีอะไรบ้างอยู่อยู่ในจินตนาการของเรา อยากให้ลอง กำหนดองค์ประกอบบนบนกระดาษว่า เรามีพื้นที่กระดาษอยู่เท่านี้ แล้วเราจะวาด ของที่เราวาดลงไปเนี่ย โดยเก็บรายละเอียดทั้งหมดที่เราคิดว่าอยู่ในอยู่ในหัวเราเนี่ยให้ลงไปอยู่ในกระดาษ ได้รายละเอียดให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราจะต้องใช้พื้นที่เริ่มต้นจากจุดไหนของกระดาษ ตรงกลางหรือเปล่าหรือว่า จะเราจะเริ่มทางซ้ายหรือทางขวาแล้วเราจะเริ่มจากส่วนไหนอย่างหุ่นยนต์เนี่ยเราจะเริ่มจากแขนขาหรือหัวหรือว่าตรงตรงตัวตรงกลาง เราลองนึกก่อนว่าเราจะเริ่มจากตรงไหนถ้าเกิดอันไหนง่ายๆก็อาจจะอาจจะง่ายหน่อยเมื่อกี้ปีกีตาร์อาจจะรายละเอียดน้อยไปเอาสักกีตาร์ได้ไหมคะ ถ้า ลองกีตาร์ได้ไหม อ่ะลอง ได้สดใช่ไหมเอากีตาร์ก็ทีนี้พอพอทุกคนได้ภาพได้ภาพในหัวแล้วเนี่ยลอง ลากเส้นลงไปเลย ระหว่างลากในกดดินสอให้หนักๆนิดนึงแล้วก็ มือมือที่เราคลำไปเนี่ย มือซ้ายเราใช้มือซ้ายคลำตามแล้วก็ ต้อง ต้องต้องต้องใช้สมาธินิดนึงว่าเส้นที่เราวาดเนี่ย เป็นเส้นส่วนแขนนะไม่ไม่ไม่ใช่เส้นส่วนตัวหรืออะไรเงี้ย สมมติเป็นหุ่นยนต์แล้วเราเวลาที่เราเรายกยกดินสอขึ้นไปวาดส่วนอื่นเนี่ยกลับมาต่อตรงเส้นเส้นเดิมเนี่ย เราต้องคิดเราต้องจับดูให้แน่ว่ามันใช่เส้นที่เราต้องการหรือเปล่าอาจจะเป็นเส้นผิดเส้นก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีสมาธิค่อนข้างมากกับสิ่งที่เราวาด ลองอยากให้ทุกคนลองดูใช้เวลานี้
ไม่เป็นไรถ้าเผื่อว่าม้ามันไม่เป็นเราก็เอาไม้โทออกเอาหอใส่
ไม่เครียดอะไรอยู่ปะเครียดอะไรอยู่หรือเปล่าไม่อะกังวลอยู่ปะไม่อะปกติเหรอ
ปกติ เครียดเป็นช่วงๆ
ดูขรึมขึ้นอะ ก็ไงเอาอะไร
คือมันไม่มีที่ใกล้ลำโพงแบบนั้นใช่ปะ ลองสอง ลำโพงนี้ก็วางไม่ได้ใช่ปะ
เรคคอร์ดใช่ไหม
เพราะว่าเสียงคนคุยกันแบบ คือมันอัดไม่ทันมันจะไม่ได้ยินเลย
ลำโพงตัวนู้นได้ไหมอะแต่ว่าหาอะไรไปวางมันมีลำโพงตัวหนึ่งไม่รู้ว่าจะ
คือ คือลงสีถึงขนาดลงสีนี่เราก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ เอ่อ นี่สีอะไรที่เธอลงไป สีเทา กับรูป ครับ เอ่อนี่คือศิลาจารึกของเธอ ดีครับดีครับเดี๋ยวเอ่อประสานวาดรูปอะไร โอ้ รูปรูปรูปไหนรูปบนบนรถ บนรถ ปางลีลา ไม่รู้ไปไหนแล้วไปไหนแล้วก็ไม่รู้ ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ อันนี้ปางอะไร พิฆเนศ ฮะเราเราเราจะเอารูปเหล่านี้มาแสดงงานศิลปะที่นี่นะครับ นี่ใครวาดเนี่ย ไอ้พวกเธอช่วยกันวาดหรือเปล่า อาจารย์บัณฑิตครับขอเชิญหน่อยครับ ขนลุกเลยนะเนี่ย
คือขนลุกมันขนลุกจริงๆนะ
ขนลุกเลยขนลุกจริงๆเลย เฮ้ยพวกเธอช่วยวาดหรือเปล่า
ไม่แน่ไม่ใช่ว่าไปถึงเอาไปให้แสดงแล้วก็มาว่านะว่า ช่วยป่ะ
มาสารภาพซะดีๆว่าช่วยวาด
ช่วยป่ะ ให้ให้มันมั่นคงหน่อยเวลาไม่
เธอเธอคลำอยู่นานไหม นานสักกี่นาที อ่า ครับ ครับ เธอรู้จักด้วยว่าสังวาน ครับเธอเคยมองเห็นไหม ไม่เคยแต่ว่าสิ่งที่เธอเห็นนี่มันวิเศษมากเลยนะ
ที่คุณว่า
โอ้มันวิเศษมากเลยนะนี่นี่นี่คืองานศิลปะที่ยอดเยี่ยมมากนะชิ้นหนึ่ง
ให้ผมหลับตาวาดผมทำไม่ได้
ลืมตาวาดก็ยังไม่ได้
ถ้าเกิดว่าบอกปิกัสโซวาดเราก็เชื่อ
เออ
เอาที่จริง
นี่นี่นี่ถึงขั้นนั้นเลยนะ
ปิกัสโซเนี่ยว่าแนวนี้มีมามีนะเพราะปิกัสโซพยายามจะหลีกเลี่ยงจากความเป็น realistic เนี่ยมันเป็นวาดเด็กวาดนะ อย่างนี้เลย ผมว่าปิกัสโซได้แรงบันดาลใจจากคน
ไม่ใช่หรอกปิกัสโซมาขโมยของเธอไป